สวัสดีฮะทุกคนวันนี้นะครับพี่ได้โอกาสมารีวิวทางด้านของ Nagumo นะครับและก็ relic ใหม่นะครับ Endless Blades แล้วนะนะครับพี่เพิ่งแบบทำเสร็จเลย <laughs> เพิ่ง อีโวเสร็จวันนี้เลยนะครับแล้วก็เพิ่งได้ด้วยนะครับ มาอย่างแรกก็คือเราจะมารีวิวทางด้านของ Nagumo กันก่อนเลยดีกว่านะครับ รีวิวแบบคร่าวๆนะนะครับนี่เลยนะครับ Nagumo โอ้โหร่างทองซะด้วย <laughs> สุ่มได้ buff golden มาเป็นร่างทองเลยนะทุกคนนะครับ Nagumo นะครับเป็นตัว secret นะครับสายกายภาพ dark นะแล้วก็ค่าวางนะครับอยู่ที่ พันสามร้อย นะครับวางได้สูงสุดคือ สาม ตัวเท่านั้นนะครับ stat ที่พี่สุ่มได้นะครับ damage เนี่ยก็จะเป็น A บวกนะครับ cooldown ก็จะเป็น เอส เอส นะครับแล้วก็ rate นะครับพี่ได้สุ่มเป็น S บวกนั่นเองเนาะอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ Nagumo เนี่ยนะครับมีความสามารถติดคินะครับที่ติดตัวมาเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับแล้วถ้าเอา Endless Blades เนี่ยมาเสิร์ฟนะครับจะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนนี่ไงนะครับเอาไปไหนละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่นะครับเห็นว่าอันนี้พี่ไปสุ่มได้มานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่านะครับเราก็ใส่ไปปุ๊บทีนี้ก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เยอะได้นะครับแบบโอ้โหคือแบบถ้าสุ่มได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือคีย์ร้อยเลยนะเออนะครับแต่ damage ตอนนี้อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าเวลพี่ยังไม่ตันด้วย <laughs> นะครับเพิ่งเวลแปดสิบเก้าเองนะครับ อ่ะนะครับก่อนที่จะไปเริ่มรีวิว Nagumo นะครับเดี๋ยวพี่จะไปอธิบายนะครับความสามารถ Thousand String นะครับของ Endless Blades เนาะนะครับเพราะว่าเห็นทุกคนสงสัยนะครับว่ามันแบบทำงานยังไงนะครับคำนวณ damage ยังไงนั่นเองเนาะก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผม let's go มาฮะทุกคนก่อนเราจะไปรีวิว Nagumo แบบจริงๆจังๆนะครับพี่ก็จะมาอธิบายนะครับความสามารถของ Endless Blades ให้แบบเห็นภาพเลยนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับแล้วก็มันคำนวณ damage จากไหนนะครับอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่เราต้องมีก็คือ relic ใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Endless Blades <laughs> คือต้องติดมานะครับไม่จำเป็นว่านะครับจะต้องใส่ให้กับ Nagumo อย่างเดียวนะครับเราจะใส่ให้กับซากาโมโตะก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับหรือว่าเราจะใส่ให้กับ ตัวกายภาพตัวไหนก็ได้นะครับในทีมของเราได้หมดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ให้กับ Nagumo เนาะนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับสิ่งที่เราต้องมีก็คือ unit ที่สามารถแปะ debuff dismember ได้นั่นเองนะครับอ่า dismember นะครับมันเป็น debuff นะอันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับมอนไม่ใช่มอนนะครับต้องเรียกว่า unit นะครับที่สามารถแปะ debuff dismember ได้เนี่ยจะมีทางด้านของ Nagumo นะครับที่เป็นตัวใหม่นั่นเองนะครับกับสุคุนะนะใช่ไหมน่าจะมาสองตัวนี้นะครับตัวอื่นนี่พี่ไม่รู้นะว่ามีหรือเปล่านะครับ อ่ะสมมติพี่เอาเป็น Nagumo ละกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับอันนี้เป็นมอนนะอันนี้สมมุติเป็นมอนนะครับเดินมาตุบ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 อ่ะนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับให้อ่า Nagumo นะครับแปะ debuff ไปก่อนนะครับหรือว่าตีไซมอนนะครับจนกว่าจะติด Dismember นั่นเองนะครับค่าสถานะ debuff Dismember เนี่ยมันไม่ได้โอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องแบบตีจนกว่ามันจะติดอ่ะเออนะครับอ่าแล้วก็เผื่อคนสงสัยเอ้ยพี่เราจะรู้ได้ไงนะครับว่ามอนตัวนั้นนะครับติดสถานะ Dismember แล้วนะครับก็เราจะมองก็ได้นะครับดูใกล้ๆนะครับมันจะเด้งอยู่นะครับมันจะเด้ง Dismember มาอยู่นะครับหรือว่าถ้าสังเกตง่ายกว่านั้นก็คือบนหัวของมอนนะครับมันจะได้รับ damage ทางกายภาพเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะตรงนี้นะครับถ้าใครงงก็เดี๋ยวรอไปดูในรีวิว Nagumo อีกทีนึงนะครับอันนั้นจะเห็นภาพชัดกว่านะครับแต่อันนี้จะเป็นอธิบายความสามารถของ Endless Blades เฉยๆนะนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับให้ Nagumo แปะ debuff Dismember ไปก่อนนะครับสมมุติอันนี้ติดแล้วนะอย่างต่อมานะครับเราจะให้ unit ตัวไหนของเรานะครับตีต่อเลยก็ได้นะครับตัวไหนก็ได้นะครับสมมุติอ่ะซากาโมโตะตีต่อไปนะครับตอนนี้นะครับเลือดมอนปัจจุบันนะครับอยู่ที่สี่ร้อยล้านใช่ไหมนะครับอ่ะ ซากาโมโตะก็ตีไปนะครับ damage สิบ เอ็ม ปุ๊บนะครับมันก็จะเข้าเงื่อนไขของ Thousand Sting ทันทีเลยนะครับก็คือเมื่อใดก็ตามนะครับที่มอนกำลังติดสถานะค่า Dismember อยู่เนี่ยนะครับทุกการโจมตีเลยนะครับย้ำว่าทุกการโจมตีนะครับจะบวก damage ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับถึง ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดมอนณปัจจุบันนะครับเป็น True Damage นั่นเองเนาะนะครับเข้าใจปะก็คือสมมุติอ่าซากาโมโตะตีไปแล้วใช่ไหม damage สิบ เอ็ม ปุ๊บนะครับ Thousand Sting นะครับก็จะบวก damage ที่เป็น True Damage ให้อีก หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับก็คือเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับอ่ะอาจจะงงแล้วเดี๋ยวพี่อ่าเอาสูตรมาให้อ่ะนะครับอันนี้เป็นสูตรเนาะ <laughs> ดูเอาละกันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับของสี่ร้อยล้านนะครับก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น ใช่ไหมนะครับซึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น ตัวนี้นะครับมันจะเป็น True Damage นั่นเองนะครับอ่าพอเข้าใจยังนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะยกอีกกรณีนึงละกันนะครับเอาอันนี้ออกไปก่อนอันนี้ออกไปก่อนละกันอ่ะนะครับอยากจะยกตัวอย่างอีกกรณีนึงนะครับนั่นก็คือมอนตัวนี้นะครับไม่ได้ติดสถานะค่า Dismember ใช่ไหมครับอ่ะสมมุติมอนตัวนี้นะครับไม่ได้ติดสถานะค่า Dismember นะก็อ่ะเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ไว้เหมือนเดิมดีกว่ากันทุกคนงงนะครับอันนี้คือสร้าง damage ไปแล้วนะอ่ะนะครับนี่เลยนะครับหนึ่ง สิบล้านนะครับแล้วก็บวก True Damage ไปอีก หนึ่งแสนสองหมื่น ใช่ไหมนะครับแต่มอนตัวนี้นะครับไม่ได้ถูกแปะ debuff Dismember ใช่ไหมนะครับพอซากาโมโตะตีไปปุ๊บนะครับ damage นะครับที่เป็น True Damage เนี่ยจะไม่ติดแล้วนะครับเพราะว่ามอนตัวนี้นะครับไม่ได้ติดสถานะค่า Dismember อยู่นั่นเองนะครับเท่ากับว่านะครับ damage อ่า True Damage เนี่ยมันจะไม่สามารถบวกเพิ่มได้นั่นเองนะครับเพราะว่ามันแบบไม่ได้ติดสถานะค่า Dismember อยู่นะครับอ่าเข้าใจปะนะครับหลักการง่ายๆก็คือมอนตัวนั้นต้องติด Dismember ก่อนนั่นเองนะครับถึงจะสามารถสร้าง damage เพิ่มเติมเป็น True Damage ได้นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะเข้าใจปะ ตัวนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับสำหรับมอนที่ไม่ได้ติดสถานะค่า Dismember นั่นเองนะอ๋อเข้าใจพอเข้าใจไหม <laughs> น่าจะพอเข้าใจนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน คุณกำลังตามหาร้านที่มีทุกอย่างครบครันอยู่หรือเปล่า ต้องนี่เลย Bew Pakorn ช็อปไม่ว่าจะเป็นเติม Robux รหัสไก่ หรือบริการแบบดังต่างๆ บอกเลยว่ามีครบจบในที่เดียว ที่เติมเงินมีทั้ง TrueMoney อั่งเปาและธนาคารแบบสลีปบอกเลยทั้งสองอันเนี้ยฟรีค่าธรรมเนียม บริการส่งไวปลอดภัยไร้เกรียน แถมยังมีแอดมินให้ติดต่อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเด้ออย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะทุกคนมารีวิวในด่านของโจโจ้แทนนะอ่านะครับเพราะว่ามอนมันจะถึกนิดนึงนะครับอยากเห็นแบบอยากให้แสดงถึงกายภาพของ relic ไงอ่านะครับจะโชว์ให้ดูด้วยว่า relic นะครับมันทำงานยังไงนะอ่ะนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับ Nagumo นะครับวางได้สูงสุดคือสามตัวนะครับอ่านี่เลยนะครับสามตัวเดี๋ยวตัวนี้เกี่ยวไหมเนี่ยเอ่อเอาออกไหมอ่าปรับเป็นลาดไว้ก่อนแล้วกันอ่ะอ่าเอาออกเหลือตัวเดียวพอนะครับมานี่เลยนะครับขอดูเอฟเฟกต์หน่อยสิว่าเอฟเฟกต์การโจมตีของ Nagumo เป็นยังไงปึ๊บเข้าไปฟันฮิตเดียวเหรอพี่ถามจริงพี่ชายปึ๊บโอ้โหฮิตเดียวจริงๆ วงเป็น Circle แอล อี นะครับโอ้ยวงเริ่มต้นก็ใหญ่อยู่นะเห็นปะนะครับอ่าอันนี้คือติดอ่า Dismember แล้วนะฮะทุกคนอ่ะโอเคเห็น True Damage ป่ะทุกคนเมื่อกี้นะครับขึ้นสี่นะนะครับเห็นปะอ่าอันนี้คือเข้าเงื่อนไขของ Thousand Sting แล้วนะครับทุกคนอ่านะครับน่าจะพอเห็นภาพกันแบบชัดๆแล้วนะอ่ะนะครับประมาณนี้นะครับอุ้ยเดี๋ยวรีบอัพก่อนเลยขั้นต่อไปนะครับ สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับอ่ะเอาเอาค้างค้างเอามอนมอนมอนค้าง <laughs> ขั้นต่อไปนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับมีท่าใหม่ที่ชื่อว่า Reaper Roulette นะครับเอาไปเลยปุ๊บนะครับอ่าตีแอร์ได้ไหมขั้นนี้ก็ยังไม่ได้นะเป็น Circle แอล อี เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์การโจมตีพุ่งเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ฮิตนะครับอ่าเฮ้ยเพิ่มมาสามฮิต <laughs> อ่ะดู หนึ่ง สอง สาม สี่อ๋อโอเคนะครับเห็นไหมครับทุกคนเมื่อกี้มี True Damage มาด้วยนะครับนั่นก็คือเงื่อนไขไม่สิเรียกว่า Thousand Sting อ่ะเออนะครับติด Thousand Sting แล้วนะเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะอ่าขั้นต่อไป สี่พัน ห้าพัน แปดพัน นะครับ หมื่นสองพัน อ่านะครับก็จะมีท่าใหม่ชื่อว่าเอ่อ Death Execution อะไรสักอย่าง <laughs> นะครับก็โอ้วงใหญ่ขึ้นถามว่าใหญ่ขึ้นมากไหมก็อืมเขาเรียกว่าใหญ่ปะสมัยนี้นะครับเดี๋ยวขอเทียบกับโกคูดิโกคูนี่ใหญ่กว่าปะโกคูเหมือนจะใหญ่กว่าปะทุกคนเออโกคูใหญ่กว่า อันนี้คือขั้นเกือบท้ายแล้วป่ะทุกคน โอ้ขั้นสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ โกคูยังวงใหญ่กว่าเลย แล้วก็ตีแอร์ไหมเนี่ยขั้นนี้นะครับ ขั้นนี้ไม่ตีแอร์นะ เดี๋ยวปรับเป็นล้านดีกว่า จะได้เห็นเอฟเฟกต์ชัดๆนะครับ มาขอดูเอฟเฟกต์หน่อย Nagumo เป็นยังไง ฮึบ อ่ะทำไมยังไม่ตี cooldown นานเหรอ เอ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อุ้ยสิบหรือสิบเอ็ดฮิตมากโอตีเร็วโพดพี่ชาย cooldown ตอนนี้โอ้สิบสองวิ ไม่แปลกใจทำไมนาน อ่ะหนึ่ง โอโอเคนะไม่ทัน อย่าอัพก่อนละกันนะครับ ค่าต่อไปนะครับหมื่นแปดนะครับ แล้วก็สองหมื่นสองขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า stat max ก็อยู่ที่อู้ damage นี่คือเยอะอยู่นะนะครับ อยู่ที่เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเลยนะครับเนี่ยขอเทียบกับโกคูสิโกคูอัพตันไปเลยสองแสนเองอะทุกคนดู <laughs> อันนี้คือ damage เจ็ดแสนเลยเหรอ ถามจริงนะครับ cooldown นะครับอยู่ที่ เก้าจุดเก้าอู้จะสิบวิแล้วนะ คือแบบถ้าไม่ได้ stat เอส เอส นี่คือ cooldown สิบวิ up แน่นอน แล้วก็ rate อยู่ที่ S บวกนะครับ อืม อยู่ที่เท่าไหร่นะ rate S บวกอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสอง อ่าถือว่าใช้ได้อยู่ปะนะครับ ก็ก็ใช้ได้นะครับ แต่ cooldown นานไปหน่อยดิประเด็น cooldown นานไปหน่อยกับไม่ตีแอร์นี่แหละ <laughs> ข้อเสียหลักๆเลยนะครับ แล้วก็วงเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ข้อดีก็มีเหมือนกันนะครับ ข้อดีก็คือ damage เวอร์มากนะครับ อยู่ที่เจ็ดแสนเลยนะนะครับ แล้วก็ตีหลายฮิตนะครับ นี่ดูปุ๊บปุ๊บนี่ลำลำโอ้โห ไม่บอกนิดนึงนะว่าฟลอเรนติโนมาเอง <laughs> ลำเลยนะครับทุกคนนี่นี่ปุ๊บนี่นี่นี่ลำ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 โอ้โห <laughs> น่าจะประมาณสิบฮิตนะครับนิกีนะอ๋อประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Nagumo นะอ่ะเดี๋ยวเราลอง buff ดูซิว่าจะ damage เท่าไหร่นะครับ เอาใกล้ๆหน่อยละกันอ่ะประมาณนี้ มันต้องวางกี่ตัวนะห้าตัวปะถ้าจะไม่ผิดนะครับอ่ะวางไปนะครับ เฮ้ยวางไม่ได้อ่ะตรงนี้ยืบมาหน่อยยืบมาหน่อยปึ๊บครับอ่ะอ่ะ buff เลยนะครับ buff ห้าสิบหกเก้าสิบห้าอ่ะประมาณห้าตัวจริงด้วยนะครับปึ๊บ buff ร้อย damage อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เอ็ม โอ้โห เยอะนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งจุดสองนี่ต้อง หนึ่งจุดสี่สอง นะครับไอ้ทำไปเล่นนะ อันนี้คือแบบแค่ buff golden นะครับทุกคน buff golden เนี่ยบวกแค่ damage ป่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์มั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ๋อ damage ยัง หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น อ่ะ โอ้โห damage ถือว่าเวอร์จริงนะครับ ประกอบกับ critical ด้วยแล้วนะครับ คือดูดิ เนี่ย cri เกือบตลอดเลยนะทุกคนล้านหกใช่ปะเมื่อกี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดูใกล้ๆนะครับว่า cri เท่าไหร่นะครับ ตีไปปุ๊บนี่นี่นะครับ cri เท่าไหร่อ่ะสี่หมื่นหรอหกหมื่นโอ้โห cri เก็บทุกดอกอ่ะ <laughs> คือถ้าใส่แบบ Endless Blades มาด้วยนี่คือแบบ cri แปดสิบเลยนะนะครับ ถ้าโชคดีได้อ่าอัตรา cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เป็น cri ร้อยเลยนะครับทุกคน <laughs> บอกเลยว่าอย่างโกงอ่ะ <laughs> สำหรับ Nagumo เนาะนะครับ แต่ถามว่านะครับเป็น เรียกว่าไงอ่ะตัว sup ใช่ไหมอ่านะครับถามว่าเป็นตัว sup ทีมเนี่ยดีไหมนะครับสำหรับพี่นะ ถ้าจะใช้มันก็เรียกว่าดีเลยแหละนะครับ เรียกว่าดีเลยนะครับ แต่ถ้าให้ไปเปรียบเทียบกับโฮมูระนะครับ พี่ว่าโฮมูระยังกินขาดอยู่นะครับ เพราะว่าโฮมูระเนี่ยก็คือค่าอัพใช้น่าจะใช้น้อยกว่านะครับ เท่าที่ ลองสังเกตมานะครับ แล้วก็วงใหญ่กว่านะครับอืมแล้วก็เรียกว่าไงอ่ะโฮมูระมันพออัพไปถึงขั้นนึงอ่ะมันจะสามารถตีแอร์ได้นะครับ ประกอบกับว่าโฮมูระนะครับ ตีเร็วนะครับ พร้อมแล้วก็มีเขาเรียกว่า skill กดสามารถหยุดเวลาได้อีก เออ <laughs> คือแบบตัวเดียวครบอ่ะ <laughs> แถมตีหลายฮิตเหมือนกับ Nagumo เลยนะครับ แต่อาจจะไม่ถึง สิบ ฮิตนะครับ แต่ก็เอาไว้ใช้เคลียร์โลได้นะครับ แต่น่าจะใช้จริงๆก็คือหยุดเวลามากกว่า เพราะว่าวงน้องคือใหญ่มากนะครับสำหรับโฮมูระนั่นเองเนาะไม่ได้เอามาเปรียบเทียบซะด้วยดิ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เรามารีวิว Nagumo เนาะเออนะครับ แต่ก็ดีนะครับ เพราะว่า damage เนี่ย เรียกได้ว่าอย่างเวอร์อะ <laughs> ไม่นึกว่า damage มันจะขึ้นไปถึงเจ็ดแสนเลยนะครับ ตอนที่พี่อ่าคิดไว้เนี่ย damage น่าจะอยู่ประมาณสักสามแสนถึงสี่แสนนะครับ เพราะว่ามันก็ประมาณนี้ใช่ไหมนะครับ damage ของแบบ patch ปัจจุบันนะครับ ประมาณ สองสามแสนนะประมาณสองสามแสนนะครับ ไม่ไม่เกินนี้นะครับสำหรับแบบไม่ใช่ buff unique นะเออนะครับ damage ก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้า buff unique เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะหนึ่งล้าน up ก็ส่วนใหญ่นะ แต่นี่ล่อมาเจ็ดแสนโอ้โหนึกว่าใส่ unique มา แถมวางได้สามตัวเอามาช่วยกันตีนะครับ เนี่ย เออนะครับ เอามาช่วยกันตี เอามาช่วยกันตี โอ้โห <laughs> ถือว่าเป็นสายกายภาพกาวที่ดีนะครับ ถือว่าดีเลยแหละนะครับ แล้วก็เอามาเล่นคอนเทนต์พวกทัวร์นาเมนต์นะครับ พวกทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมเออนะครับ แล้วก็อีเวนต์ contract ของซากาโมโต้ได้ดีเลยนะครับอ่าประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ Nagumo เนาะนะครับ ถ้าข้อมูลนะครับส่วนไหนหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกคนสุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับ ถ้าให้กดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Audio Jungle.